เดี๋ยวเราจะ Let's play game เราจะมาเล่นเกมกันโดยเติมตัวที่หายไป อ่าคำนี้คือคำว่า tree tree อันนี้คือต้นไม้ คุณครูอยากทราบว่าตัวมันหายตัวอะไรไป ไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องบอกใครเลย คิดไว้ในใจ อ่า ถ้าได้แล้วลองออกมาซิว่าใครจะบอกได้ว่าตัวอะไรมันหายไป อ้าว เขียนบนกระดานเลยไปทางด้วยค่ะ เขียนทุกตัวเลยนะ อ่า เราดูซิใครอีก ใครอีก ใครอยากมาเขียนอีก ไปทางก็ออกมาเขียนเลย ตัวอะไรมันหายไป ดูซิเขาปิดตัวอะไรไว้ อ้าว ตัวอะไรมันหายไปตัวข้างหน้าเนี่ย มันหายไปตัวหนึ่งเนี่ย มันหายไปตัวหนึ่ง ตัวอะไร อันนี้อันนี้แบบนี้หนูเขียนไม่ได้ปากกาแบบเนี้ยเอาไป หนูดูนะมันหายไปตัวเดียว มันหายไปตัวเดียว มันหายไปตัวเดียว ดูดีๆนะตัวไหนมันหายไป แล้วตัวอะไรมันหายไปล่ะ
ที
หนูก็เขียนไปสิตัวตัวมันอยู่ตรงไหนแล้วตัวที่มันหายไปอ่ะ อ่า ตกลงแล้วหนูว่าตัวอะไรมันหายไป
ตัวที ที
หนูดูนะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ อ่ะ ให้เฉลยให้ดูก่อน หนูดูที่คุณครูก่อน ดูนะ ไม่ใช่ ดูก่อนนะ มันมีตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรคะลูก R E E ตัวข้างหน้าตัว R เนี่ยมันตัวอะไร
เอ็น
ตัวอะไร
ที
อ่ะ อ่ะนั่งที่ก่อน นั่งที่ก่อน งง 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 ยังไม่เข้าใจ งง เอาใหม่ ฟังใหม่ ฟังใหม่ อ่ะนั่งก่อน ดูใหม่นะ ไปทางด้วย คำเนี้ย คำเนี้ยดูนะ มันคือคำว่า tree แต่คุณครูอยากรู้ว่าไอตัวข้างหน้าที่รถปิดอยู่เนี่ย มันคือตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ย อ่าไหนตอบดังๆสิ ตัว C
ตัวที
ตัว T และไอ้ตัว T น่ะมันเขียนยังไง
เขียน
อ้าว อ้าวเขียนตัว T มันเขียนยังไง อ่าเขียนตัวเดียวแล้วกลับมานั่งที่ อ่าปิดจุกด้วยปิดจุก อ่า อ้าวมาดูมาดูเพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกว่าตัวนี้เป็นตัว T ใช่ไหม ตัวนี้หายไปใช่ไหม แล้วตัวนี้คือตัวอะไร T อ้าวมาดูที่คุณครูเฉลย ถ้าเป็นตัว T ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม ใช่อ้าวพร้อมกันค่ะแสดงว่าเก่งมากตัวอะไรหายไปนะเมื่อกี้เนี่ย ตัว T อ่ะออกเสียงตามคุณครูค่ะ tree tree อ่าต้นไม้ต้นไม้สีอะไร สีเขียวเราจะบอกว่าต้นไม้สีเขียวเราบอกว่า a green tree a green tree เอาใหม่เอาเสียงตามคุณครูค่ะ a green tree a green tree ต้นไม้สี เขียวอ้าวดูต่อ ดูต่อนะ อ้าวคำนี้แหละคือคำว่าอะไร แวน มันหายไปตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวที่เจ้า ตัวอะไรเนี่ยลูกตัวอะไรเนี่ย อ้าวที่เจ้าหมูอ้วนปิดอยู่เนี่ยมันตัวอะไรเอ่ย อ่า ใครคิดว่าเป็นอ้าวใครคิดว่าเป็นตัวอะไร อ่าสาวน้อยออกมาเขียนใครคิดว่าเป็นตัวอะไรเขียนตัวนั้น อ่า เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลยเขียนตัวที่หายไป ไม่ต้องดูเพื่อนค่ะเพื่อนเขาอาจจะไม่ถูกก็ได้ ขอเป็นพิมพ์เล็กค่ะลูกขอเป็นพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์เล็ก อ่าพิมพ์เล็ก A พิมพ์เล็ก อ่ะตอบพร้อมกันตัวอะไรหายไป ตัวอะไรหายไป ใครคิดว่าเป็นตัว A แบบนี้เป็นตัว A ไหม เป็นอ่าเพื่อนคิดว่าเป็นตัว A A ไม่ A A ไม่ A ใครคิดว่าเป็นตัวอื่น ใครคิดว่าเป็นตัว A อ่า ตัว A เก่งมากค่ะ ใครให้ตัว A เพราะฉะนั้นคำนี้มีคำอะไรบ้าง มีตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้ตัวอะไร V ตัวนี้ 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 N เอาใหม่ค่ะ V A N V A N van อีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ดังเลย อ๋อป่านนี้ห้องคุณครูตากับห้องคุณครูป๋องเสียงดังและอีกครั้งหนึ่งค่ะ F F อ่านคนเดียว F อ่านคนเดียว นะคุยคุยคุยก็ไม่ได้เอาใหม่ว่าตามคุณครูค่ะ V A N van เอาใหม่ค่ะลูก V A N van รถสีอะไรรถแวนสีอะไร อ่าถ้าเราจะบอกว่ารถแวนสีฟ้าเราพูดว่าอย่างไร อ่าอะไร Again please เยี่ยมมากเลยค่ะ A blue van อ่า A blue van อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรหายไป ใครว่า O ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนลูกใครว่า O ใครว่า A
เฮ้ยหนูหนู
อ่ะเอาเอาใหม่เอาใหม่
หนูว่าเอ
ตั้งสติใหม่ดีกว่าใครว่า O อ่ะยกมือไว้นะใครว่า O นะใครว่า A เอาละมีทั้ง O และมีทั้ง A
ต้องมีตัวที่ ออกมาต้องอยู่ข้างใน เอ เอ เอ
อ้าวไหนใครว่า O เอาใหม่ ชักลังเลแล้วใครว่า A ตกลงเอา A หรือเอา O อ้าวดูนะดูนะตัวนี้คือตัว O ตัวนี้คือตัว A อ่า คิดว่า O หรือ A อ้าวใครคิดว่าเป็นตัว O อ่ามีหนึ่งมีหนึ่งนะใครคิดว่าเป็นตัว A มาดูเฉลยกันดีฝ่า O หรือ A อ่า สรุปแล้ว O หรือ A A อ่ะออกเสียงคำนี้พร้อมกันค่ะ ออกเสียงคำนี้พร้อมกันค่ะ ออกอ่านว่าอะไร Apple อ่า Apple สีอะไร สีแดงว่าไง Red A red apple A red apple apple สีแดงอ้าวต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ umbrella อ่ะออกเสียงตามครูค่ะ umbrella ตัวอะไรหายไป อ้าว ไม่แน่ใจ ระหว่างตัว U กับตัว V อ่า อย่าเพิ่งตอบดูก่อน ระหว่างตัวนี้คือตัว U ตัวนี้คือตัว V คิดว่า umbrella เนี่ยตัวอะไรหายไป ใครว่าตัว U ใครว่าตัว V U ไม่ U V ไม่ V ไม่ V U ไม่ U U ไม่ U Are you sure? Are you sure? Yes. U ไม่ U ชัวร์ไม่ชัวร์อ่า ชัวร์คือแน่ใจไหม ชัวร์ไม่ชัวร์ชัวร์อ่า ตัวอะไรคะ ตัว U อ้าวออกเสียงตามคุณครูค่ะ umbrella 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 คืออะไรคะ ร่ม ร่มสีอะไร แดงบอกว่า a a red umbrella a red umbrella อ้าวต่อไป duck ออกเสียงตามคุณครูค่ะ duck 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 ตัวอะไรหายไป อ่ะหยุดก่อน ตัวนี้ตัวอะไร B ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ แล้วคำว่า duck ตัวอะไรหายไป ใครคิดว่าเป็นตัว B ตัวนี้ ใครคิดว่าเป็นตัว B ตัวนี้ ใครคิดว่าเป็นตัว D ตัวนี้ อ่า B ไม่ B B ไม่ B B ไม่ B D ไม่ D D ไม่ D ตัวอะไรแน่
ดี
D ชัวร์
ชัว
Are you sure
ชัว
แน่ใจ อะทวนใหม่ดีกว่า D หรือ B
ดี
D หรือ B
ดี
D หรือ B
ดี
ตัวอะไรเอ่ย D หรือ B D อ้าวออกเสียงใหม่ค่ะ duck
เพื่อนบอกว่า
duck
ว่าบี
ไม่ใช่ B ตัวนี้ตัว D ค่ะลูก ถ้า B หัวเข้า D หัวออก เอาใหม่ค่ะ duck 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 เป็ดสีอะไรเอ่ย อ่า ถ้าจะบอกว่าเป็ดสีเหลือง อะไร เยี่ยมมากน้องเจนเก่งมากเลย a yellow duck เอาใหม่ค่ะ a yellow duck เป็ดสี โหเก่งอะไรแบบนี้ ต่อไปนะ อ่าคำนี้ค่ะ bird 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 อยากจะรู้ว่าตัวอะไรหายไประหว่างตัว B กับตัว D อ้าวใครว่าตัว B ใครว่าตัว D โหไม่มีเลยอ่ะ Are you sure?
ชัว
B ไม่ B B ไม่ B D ไม่ D ไม่ D อ่า B ไม่ B B หัวเข้าหัวออก
หัวเข้า เย้
อ่า ออกเสียงค่ะ bird bird นกสีอะไรเอ่ย อ่า ถ้าจะบอกว่านกสีเขียว อ่า green bird เยี่ยมมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก อ่า ได้ไหม อ้าวเดี๋ยวฝึกอันนี้เลยดีกว่า อ่า วันนี้เราจะมาฝึกเยอะๆเลย show me จำได้ไหม show me คือโชว์ให้ดูของ อ้าว เดี๋ยววันนี้คุณครูไปทางนะบรรทาลองเชียร์เพื่อน แล้วเดี๋ยวหนูต้องตอบคำว่า here it is อ่ะออกเสียงตามครูก่อนค่ะ here
เฮีย
it is อ่าคุณครูจะแจกบัตรบัตรภาพให้เด็กๆคนละหนึ่งภาพนะคะ อ่า เดี๋ยวครูแจก